เออมากินข้าวไปเลย
มากินข้าวด้วยกัน
แม่งห้อยอย่างไหม
โอ้โอ้ยอย่างนี้นะมีกันนั่นอย่างไรเนี่ยโอ้
ไม่พอ
เป็นยังเป็นเดี๋ยว มีกินหอนี่มีสีฟักสื่อเลย
ก็ก็อันอันที่ฝากซื้อจีนทอดก็อย่างก็ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
มาเอา
ไง
เออหมูทอดกระเทียมกันนี่
โอ้ ไอ้ยังไปกล้วยทอด โอ้สมาร์ทไปเฮ้ย เมื่อกี้ผมนึกว่าเป็นหมูทอดกระเทียมว่ะ
โอ้ก่อน
ไม่พอ
ก่อนมันว่าเป็นหมูทอดด้วยเจ๊ก็หย่อมมา
โอ้เป็นกล้วยทอดไม่เหรอวะ
เออ
เป็นยังแต่มีต้มแซ่บของถุง ตาย
เอากินต้มแซ่บดีกว่า ก็นึกว่าหมูทอดเนี่ยมันมัดจะดีเนาะรสร้านรสกะเพราร้านกะเพราไหนมั้งเนาะ
ก็นั่นเนาะ ไปตัวซื้อได้ป่นกันนะ
เออ
หนอกป่นอ่ะ
เออกว่าจะได้นะ มามีต้มแซ่บแก้ตัวอยู่ ดอกเอ็นมัน
โอ้ น้ำขิงไงมั้ง โอ
ในตู้เย็นนั่นดิ
้ยก็นึกว่ามันเป็นเอ็นมันนึกว่าเป็นเอ็นแก้ว โอ้ยเป็นน้ำขิงไหมเงี้ย โอ้ยตายละ เนี่ยเนี่ยเขาว่า อยากกินข้าวจนหูตาลายหมดเลย
เอามาจีนทอดก็ต้มแซ่บอีกวะ
ตายแล้ว สมาร์ทไปเฮ้ย รอบหน้าฟักซื้ออย่างไหมเนาะรอบหน้านี่แน่นอนแล้ว
ไปกินกินกิน
มันมีจะอีละ
ไหนนั่นนั่น คนมาเกาผมก็กินโก้ทอดนะพี่แม่งเป็นอย่างนั้น
นี่ข้าวเย็นมันซื้อนะนี่
เอากดหยอกเลย
ตายแล้ว
โอ้จำแคบกัน
เอาเนี่ยก่อน คิว
กินข้าวกับอย่างก็
น้ำขิง อย่างมันเนี่ย
หีบด้วยกัน หีบเอาเอ็นแก้วด้วยเอ็นแก้วมัน เออฮันเนาะ อืม
คิว
ตาลายหมดกัน
สาลายหมด
กันว่าจีนทอดเอ้เนาะ จีนทอดก็ต้มแซ่บเอ้เนาะ
แต่เป็นกล้วยทอดกับน้ำขิงอย่างเงี้ยลูก มาเอาไปจำดูก่อนนะ
อืม ถึงว่าฮะ
กินนะแม่งพยายามบ่กิน
ทีนี้ก็ก้อยแล้วเดี๋ยวตียากอยู่แต่ว่า
โอ้
ก็เข้าก็กินไง
เกิดกี้ว่าอย่าเข้าอย่าเข้าผมเดี๋ยวผมแยกมา ฟันเข้าเนี่ยแรกลำนี้ เอาเอาเอาฮิบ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 ไงกัน
หีบเลยแม่งใช่เป็นหยัง
ฮิบเตอะ
อืมเอ็นแก้วนะพี่ กินกับข้าวได้
ก็ยากเลยมั้ง
อืมเออเอ็นแก้วนะเอาเลย แล้วมันนึกนึกกับเอ็นแก้ว อีกอ่ะ
เอาเอาแต่แต่ดีมั้ย แกกินได้ไหน